เดือนเมษายนช่วงนี้ปัญหาต่างๆเริ่มก่อตัวทำให้การงานหรือธุรกิจที่ทำเริ่มติดขัด ในเดือนนี้ให้ระวังสมาชิกในครอบครัวอาจเจ็บป่วยหรือต้องเสียเงินเป็นค่าใช้จ่ายให้กับสมาชิก หรืออาจพบกับความไม่สบายใจแต่ก็จะมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือการเงินในช่วงนี้มีเกณฑ์มีโชคแต่รายจ่ายก็มากเช่นกันความรักอย่าใช้อารมณ์กับคู่รัก เดือนพฤษภาคมปัญหาต่างๆที่ก่อตัวขึ้นจะค่อยๆบรรเทาเบาบางลงทำให้ชีวิตมีความสงบขึ้นบ้างเดือนนี้อาจได้เดินทางท่องเที่ยวไกลบ้านการเงินมีเกณฑ์มีโชคถูกหวยรวยเบอร์หรือได้รับเงินจากผู้ที่มีอายุมากกว่าความรักดีขึ้นไม่มีปัญหาขัดแย้งใดๆเดือนมิถุนายนช่วงนี้จะมีชะตาชีวิตที่ดีขึ้นมีชื่อเสียงหรืออาจได้รับข่าวดีข่าวเป็นมงคลมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการเงินมีเกณฑ์ดีจะได้เงินก้อนโตหรือได้รับสิ่งของล้ำค่าที่ถูกใจความรักในช่วงนี้ดี เดือนกรกฎาคมช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ดีมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องแต่อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆมากวนใจ การเงินช่วงนี้ดีมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตหรือมีโอกาสซื้อสินทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เพิ่มความรักดีทั้งคนโสดและคนมีครอบครัว เดือนสิงหาคมใครที่ต้องการออกจากงานเพื่อหางานใหม่เดือนนี้ไม่เหมาะ จะมีโอกาสตกงานง่ายๆอดทนรอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน ส่วนท่านที่ทำธุรกิจในช่วงนี้อาจมีปัญหาผลกำไรตกต่ำ ระวังคำพูดที่จะทำให้สมาชิกหรือลูกน้องหมดกำลังใจช่วงนี้การเงินชะงักงันต้องนำเงินในอนาคตออกมาใช้ความรักช่วงนี้คนรักจะก่อปัญหาด้วยความไม่เข้าใจกันต้องใช้ความอดทนและความพยายามเอาใจใส่คู่รักให้มากกว่านี้ เดือนกันยายนช่วงนี้เป็นช่วงที่ได้รับทั้งข่าวดีและข่าวร้ายไปพร้อมๆกันจะเกิดความยุ่งยากเกิดความไม่เข้าใจกันภายในสถานที่ทำงานจนทำให้เกิดความหนักอกหนักใจแต่ก็สามารถแก้ไขปัญหาและทำความเข้าใจกันได้ในที่สุดอีกทั้งในช่วงนี้อาจจะได้พบและรู้จักกับเพื่อนใหม่ๆหรือมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือการเงินมีเกณฑ์ได้โชคแต่ก็มีเกณฑ์ต้องจ่ายออกไปเช่นกันความรักไม่มีปัญหาขัดแย้งใดๆในเดือนนี้ เดือนตุลาคม ช่วงนี้มนุษย์เงินเดือนจะต้องทำงานหนักงานเยอะ หรือผู้ที่ประกอบธุรกิจจะยุ่งวุ่นวาย ต้องทำงานหนัก แต่ก็จะมีผู้มีอำนาจเข้ามาดูแลปกป้องให้ความช่วยเหลือหรือเป็นที่ปรึกษา การเงินได้มาจากการทำงานหนักและคุ้มค่าความรักช่วงนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้คำพูดกับคนรัก เดือนพฤศจิกายน ช่วงนี้การงานและธุรกิจดีแต่ไม่เหมาะกับการร่วมหุ้นลงทุนที่ต้องใช้เงินก้อนโต หรือยังไม่เหมาะกับการขยายกิจการ การเงินช่วงนี้มีเข้ามา แต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่าย เพราะอาจจะทำให้เกิดหนี้ก้อนโตขึ้นได้ในอนาคต ความรักช่วงนี้ยังหวานชื่นอยู่ เดือนธันวาคม ในเดือนนี้จะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานและธุรกิจ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงขาลง มีปัญหารุมเร้าหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงานหรือหุ้นส่วน ทำให้เกิดสภาวะความตึงเครียดชักหน้าไม่ถึงหลัง อาจถูกนินทาลับหลังจะมีผลกระทบต่อจิตใจมาก แต่ท่ามกลางปัญหาก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ยังมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาและเข้าใจในสถานการณ์ที่ต้องพบเจอ และจะมีการให้ความช่วยเหลือ การเงินถดถอยลง โชคลาภมีน้อย ส่วนใหญ่จะได้มาจากผู้ที่มีอายุมากกว่า ความรักจะต้องช่วยกันประคับประคองจิตใจซึ่งกันและกัน